มาสอนการเขียนแบบพื้นฐานนะคะ เริ่มจากการใช้อุปกรณ์เลยแล้วกันนะ โอเค วันนี้จะเริ่มจากแนะนำอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะคะ อย่างที่ได้เรียนไปนะ อันนี้เป็นเขียนบนโต๊ะเขียนแบบเนาะที่มีทีสไลด์ โอเคไหม อันนี้ กระดาษที่เราใช้ก็คือกระดาษ เอ สาม นะ อันนี้ เรียกว่าดินสอเขียนแบบถูกปะแต่ใครอาจจะใช้ดินสอกดก็ได้นะคะ อันนี้แปรงทำความสะอาดชิ้นงานเนาะ นี่คือยางลบเนี่ยยางลบนะคะ ยางลบก้อนก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน ไม้สเกลเนาะ โอเค ตัวนี้ก็คือ T-slide ถูกไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เออไม้เซตไม้ adjust หรือว่าไม้สามเหลี่ยมนะคะ แบบปรับมุมได้ หรือถ้าไม่มีแบบปรับมุมได้ใช้แบบ fix ขนาดก็ได้นะคะ มันจะมีขายอยู่เป็นเซตมีสามชิ้นเนี่ยค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ได้ ขอแค่มีมุมตั้งฉากนะคะ มีเนี่ย แนวนี้ แนวนี้ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เทปติดกระดาษนะคะ ก็คือเทปนิโต้นี่ โอเค มาเริ่มกันเลย เรารู้อุปกรณ์เบื้องต้นแล้วใช่ไหม จะบอกถึง วิธีการใช้ทีสไลด์นะคะ ทีสไลด์มันก็จะเลื่อนขึ้น เลื่อนลง ปรับได้นะ จับงี้ จับงี้ ปรับขนาดได้นะคะ เอ้ย ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นไม้บรรทัด เหมือนเราใช้ไม้บรรทัดลากขึ้นลากลงเนี่ย แต่อันนี้มันจะ มีเชือกอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาเป็นตัวทำให้มันเคลื่อนที่ได้นะ อย่างนี้ แต่เวลาทำงานอย่าดึงงี้ ให้เรา ลากขึ้น วาง วาง นี้ เป็นไม้ทีก็เหมือนกัน ไม้ทีก็ใช้งานแบบนี้นะ โอเคค่ะ มาดูกัน มา โอเค มาเริ่มกันด้วยที่ขั้นตอนแรกที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วใช่ไหม ขั้นตอนต่อมาเราต้องแปะกระดาษใช่ไหมคะ แปะกระดาษคืออ่ะเราเตรียมกระดาษของเราไว้แล้ว ขนาดเท่า เอ สาม หรือว่าแล้วแต่ขนาดกระดาษที่เราต้องการก็ได้นะ นี่อย่างอันนี้อาจารย์ใช้เป็น เอ สาม เนาะ ขั้นตอนก็คือเราต้องวางกระดาษให้มันตรงกับตัวไม้ที ให้มันตรงเป๊ะนะคะ ตรงกันเป๊ะๆเลย ไม่งั้นงานงานเราก็จะเอียง แล้วก็จะเบี้ยวด้วยนะคะ นี้ใช่ไหมกระดาษของเรา เราก็วางให้ตรง เราต้องทำให้ไม้บรรทัดเนี่ยมันตรงก่อน แล้วก็วางลงไป นี้เห็นปะตรงแล้ว ใช้ไม้ทีก็ตรงนี้เหมือนกัน แล้วเอาเทป เทปกระดาษ เทปกาว เทปกระดาษเทปอะไรก็ได้ที่เรามีอะ ถ้าอันไหนมันเหนียวก็แปะกับกางเกงก่อน แล้วค่อยแปะกับตัวกระดาษ แปะมุมนี้ โอเค โอเค แล้วก็ลองดึง ตัวไม้ทีออกมา เห็นปะ แปะแล้ว แปะเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเขียน เริ่มเขียนงานได้เลย เวลาใช้งาน ไม้ที หรือว่าจะเป็น ทีไซส์ก็ตามให้ยก เวลาเขียนให้ยก ระวาง ยก ยกนะ ยกขึ้นมา ระวาง เห็นไหม ยก ระวาง ยกเลื่อนระวาง ยกเลื่อนระวาง เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม้ที อันนี้คือไม้ทีใช่ไหม ที่เราเตรียมมา ขนาด หกสิบ เซน ของอาจารย์เป็น หกสิบ เซน หกสิบ เซนติเมตรนะ อาจารย์ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน โดยการที่ เอาตัวของ หัวสีดำเนี่ย ไปเกี่ยวกับมุม กระดานนี้ นะคะ แล้วก็วาง นะ แล้วเราสามารถเลื่อนได้เหมือนกัน เนี่ย เลื่อนได้ เวลาทำงานก็ต้องยกหน่อย ไม่ให้ผงคาร์บอน มันเปื้อนนะคะ ใช้ที่สไลด์ก็ได้ เอาไปเกี่ยวกับข้างบนขอบสุด มันก็เลื่อนได้ มุมนี้ก็เลื่อนได้เหมือนกัน นะ โอเค มาวิธีวาง วางไง ที่สอนไป เอาไม้ทีหรือว่าเรามีทีสไลด์นะคะ แล้วก็วาง แล้วเราจะเขียนเอา adjust วางนี้ เห็นปะ มันก็จะ ปรับได้ ปรับมุมได้ อ่ะ เริ่มกัน เราก็ต้อง วัดขนาดก่อน อย่างอาจารย์ทำเป็นตัวตัวอย่างตัวของอุปกรณ์ใช่ไหม เราใช้อุปกรณ์นะคะ เอาไม้ที ใช้ไม้ทีดีกว่า ทุกคนจะได้ไม่ไม่งง ใช้ไม้ทีนะ ที่เรามีเนี่ย วาง เห็นปะ แล้ววัดนะ แล้ว เราก็ต้องยกหน่อย กันห้า ก็แตะเบาๆนะ ให้งานเกิดรอยนะคะ ให้มันมีช่องไฟที่พอประมาณเนาะ เราทำการลากเส้น แล้วก็จะสาธิตวิธีการลากให้ดู จับ ให้เป็นตั้งฉากนะ เราลาก เห็นไหม อาจารย์ใช้แกนที่มันยกนะ ยกอุปกรณ์ขึ้นนะคะ อยู่ที่ไม้ ลากขึ้น ลาก ลากลงจากด้านล่างขึ้นด้านบนถูกไหม ก็ลากขึ้น แล้วก็หมุนดินสอด้วยนะ ตั้งฉากนะ แล้วลากขึ้น ถูกปะ ยก และวาง ให้มั่นนะ แล้วลากโดยการหมุนดินสอไปด้วย นี่ เป็นการลากเส้นแนวนอนนะ ใช้ทีไซด์ได้เลย วางนะคะ ยกนะ ไม่ปาดปาดแบบไม่ปาดให้ให้กระดาษดังแก๊กๆเงี้ย ไม่เอา ให้ยกระวางนะคะ แล้วทำไง ยกระวางนะ ก็ ตั้งฉากใช่ไหม ก็ลาก จากซ้ายไปขวา เห็นปะ ทำการลาก จากซ้ายไปขวาและหมุนดินสอนะ หมุน เห็นไหม เส้นแนวนอนนะคะ จะได้เส้นแนวนอน เห็นไหม เห็นไหมคะ โอเคไหมถ้าอาจารย์สั่งให้ขีดน้ำหนักต่างกันก็ค่อยขีดแบบนั้นนะโอเค ต่อไปเป็นเส้น สี่สิบห้า องศา สิบห้า องศา ความจริงเนี่ยเราต้องวัดช่องไฟด้วยเวลาเราเขียนนะคะ สมมติว่าอาจารย์วัด งานออเดอร์แรกๆก็ สักสิบเซนอะทำให้มันเห็นช่องไฟเบื้องต้นก่อน ให้เราเข้าใจนะคะ สิบเซนนะ สิบเซนก็ นี้โอเค จะขีดให้ดูนะคะ สิบห้าองศานี้ดูไง เห็นปะที่ไม้ ไม้เซตของเรา มันก็จะมี ยี่ห้อมันเนาะ เอ ดี เอส ก็คือ adjust สิบสอง นิ้วนะคะ adjust set port นะคะ สิบสอง นิ้ว โอเค มันก็จะมีอันนี้ใช่ไหม อันนี้มันก็จะควบคุมตรงเนี้ย ตัวล็อกตรงนี้ อันนี้ เอาไว้ปรับองศา แต่เราก็ต้องล็อกอันนี้ด้วยนะ ถ้าเราจะปรับเนี่ย ถูกปะ แล้วก็หมุน ปิด หมุนทาง หมุนไปทางซ้ายก็คือเปิดมันใช่ปะ หมุนมาทางขวาก็คือล็อกมัน เนี่ย ล็อก เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ โอเคไหม สมมติว่าเราเป็น สี่สิบห้า องศา เราไม่ต้องหมุนมันนะ ต้องหมุนไปทางเนี้ย ไม่ใช่ สิบห้า เห็นไหม เห็นตัวแดงไหม มันคือ เก้าสิบ เก้าสิบ เราใช้ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ โอเค ทำนี้ ปิดไว้นะ ปิดไว้ อย่าไป อย่าไปให้มันห่างออกจากกันอย่างนี้ มันจะไม่ใช่องศา สี่สิบห้า องศา โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ดู สี่สิบห้า องศาทำไง นี้วาง วางกับอะไร วางกับไม้ทีของเรา วางไปล็อกนี้เลยนะ แล้วก็ ยกมัน ยกมันเอาไหม ยกระวาง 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 อย่าไปลากมัน ไม่ได้นะ ยกระวาง แล้วทำไง เหมือนเดิม ลากจากข้างล่าง จุดนี้ ขึ้นด้านบน ล่างขึ้นบน ล่างขึ้นบน นี่นะ เห็นปะ ล่างขึ้นบน อืม ปะ ไหม วาง ตรงนี้ ถูกปะ แล้วลากขึ้นด้านบน โอเค ก็จะเป็นเส้น สี่สิบห้า องศา ก็จะมีเส้น เส้นตั้ง เส้นนอน เส้น สี่สิบห้า นะคะ เอาเลย ต้องวัดจากด้านล่างนะ นี่จะเป็น ตารางที่ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็วัดมันก่อนว่า ระยะมันอยู่ตรงไหน ช่องไฟอยู่ตรงไหนนะ โอเค มา ตั้งก่อนค่ะจะเห็นเส้นนอนกันก็ได้ แต่มันต้องระยะระมัดระวังเรื่องความสะอาดนะคะ อ่ะ ทำไง ยก จำได้ไหม ให้ยกนะคะ แล้ววาง ไปงี้นะ แล้วลาก ทำดินสอให้มันตั้งฉากนะ แล้วลากมัน ขึ้น ล่างขึ้นบน ไหม เห็นไหม ล่างขึ้นบน โอเค พอเราได้เส้นสี่เหลี่ยมตามจำนวนที่เราต้องการ ทำไงก่อน แล้วก็ทำเส้นนอนต่อ ถูกไหมคะ เส้นนอนก็คือตั้งฉากนะ ตั้งฉากนะ ตั้งฉาก หมุนดินสอ เห็นไหม หัวดินหัวดินสอของอาจารย์เริ่มทู่แล้วเราไปก็ต้องเอาดินสอนะคะ ลองเน้นให้ดูลองเน้นกรอบ อันนี้จะพูดในเรื่องของน้ำหนักเส้นถูกไหมเนี่ยจะไล่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเส้น ตัวเนี้ยจะเป็นเส้นที่อ่อนที่สุด เข้มขึ้นไหมว่าทู่ไปแล้ว แล้วมาขีด หักตรงนี้ ขีดไป เส้นก็จะ เป็นแบบนี้เลยทันทีนะคะ จะมีความหนา และมันจะไม่สวยก็คือใช้ไม่ได้ เส้นพวกนี้จะเป็นเส้นที่แหลมนะคะ